อะแต่ว่าปัจจุบันนี้พี่แก้วก็ยังมีงานกำกับอยู่
ไม่กำกับแล้ว
อืม
มี acting coach
อ๋อ
ไปสอนมีรับสอนการแสดงเด็กๆรุ่นใหม่ๆรุ่นเด็กมัธยมเนี่ย ไม่รู้การแสดงคืออะไรอะไรเงี้ยเราก็จะไปสอนที่สอนสำคัญคือมารยาทของนักแสดง
ค่ะ
ว่าเราต้องหนึ่งตรงเวลาเคารพครูบาอาจารย์เคารพผู้ใหญ่เคารพบท ต้องพักผ่อนให้เต็มที่อย่านอนตื่นสายอะไรเงี้ย
แต่ก็คือพี่ก็ต้องมาขัดเกลาเรื่องเหล่านี้ให้กับน้องๆรุ่นใหม่อีกใช่ไหมคะอันนี้ก็คือเป็นอีกในส่วนหนึ่งของหน้าที่
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่
นะคะก็ถือว่าเราก็คงจะได้เห็นผลงานพี่แก้วในเพียงแค่ระยะสั้นๆนะคะ1ปีถูกไหมคะประมาณ1 ปีนะคะและหลังจากนั้นมาก็ลุยเบื้องหลังมาโดยตลอดทำงานเยอะตั้งแต่สมัยหนุ่มๆส่งผลอะไรกับสุขภาพบ้างมีไหมคะ
อ่า ใช่ใช่ประมาณนั้น ใช่ สิ่งแรกเลยนี่
ค่ะ
การกินข้าวไม่ตรงเวลา หรือว่าคนเบื้องหลังเนี่ย
อ๋อ
จะไม่มีเวลากินข้าวมีเวลาเริ่มงาน
อืม
แต่ไม่มีเวลาเลิกงานเลิกงานเมื่อไหร่ไม่รู้
ค่ะ
กินข้าวไม่ตรงเวลาปุ๊บก็เกิดปัญหาคือ
กระเพาะ
ถูกต้องโรคกระเพาะ เป็นโรคกระเพาะหนักมากบางทีเดินไม่ได้ต้อง นอนดิ้นกับพื้นเนี่ย
อ๋อ
แล้วก็เลยเอ๊ะทำ
มันแสบอย่างเงี้ยเหรอคะ
โอ้โหมันอธิบายไม่ถูก ก็เลยเอ๊ะทำยังไงดีเพราะ พี่เป็นคนที่ไม่ดื่มน้ำเปล่า
ฮะ
ไม่ดื่มน้ำเปล่า
ทุกวันนี้ก็ไม่ดื่มเหรอคะ
น้อยมาก น้อยมากคือจะกินโค้กเป็นหลักตื่นมาก็โค้กหนึ่งขวด แต่พอตอนเป็นกระเพาะเนี่ยเฮ้ยทำไงดีวะก็ศึกษา
อ๋อ ค่ะ
เฮ้ยกินนม
อืม
กินนมขวดซื้อเป็นลิตรเลยนะตื่นมาตอนเช้ากินก่อนลิตรหนึ่ง ไม่ใช่กินทีเดียวกินแบบ กินจนกว่าจะหมดขวดอ่ะ
อืม โอ
แล้วก็
้
ทำแค่ประมาณปีหนึ่ง
ค่ะ
เพราะเขาบอกนมจะมีสารที่ไปเคลือบกระเพาะ
เคลือบกระเพาะ
หาย
อืม
เออ หาย
แล้วเราได้
แล้วก็ยังกินโค้กเหมือนเดิมแต่หาย
อ้าว อ้าวเหรอคะ
หายโรคกระเพาะจริง
ปริมาณนี้คือลดลงไหมหรือว่าเท่าเดิมโค้กอะค่ะ
ๆกินเท่าเดิมกินปกติคือไม่กินน้ำไงคนก็บอกเฮ้ยระวังนะอันตรายบอกเราเลือกวิธีตายแล้วอะ
อ่า หนู ทำไมอะคิด ยังไงบ้างคะ
มันอดกินไม่ได้เพราะไม่กินแล้วมันไม่รู้เหมือนในกาแฟคนติดกาแฟเนี่ยติดกาแฟไหม
นิดนึง <laughs> อือฮะ
เหมือนกัน เหมือนกันมันก็พอกินแล้วสดชื่นไงแล้วก็
อืม
มันมีพลังในการทำงาน
ค่ะ
อ่า
เวลาเราเจ็บป่วยอะไรยังไงนี่คือเรารักษาแค่จุดตามจุดอย่างเดียว
ถ้าเป็นไข้ก็กินยาถ้าเป็นไข้กินยา
อ๋อ
กินยาแก้ไข้แก้ไอพักผ่อนเยอะๆดูแลตัวเอง นะนอนก็ใส่ถุงเท้าทาวิก
อ่า
ใส่ถุงเท้านอนเวลาไม่สบายเนี่ยมันจะ work มากเลยนะ
อ
แล้วก็นอนคืลุมโปงให้อากาศ
ม
มันร้อนๆหายใจแต่อากาศร้อนๆเข้าไปอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถ้าอาการที่มันเกินแปลกๆก็จะโทรถามหรือไลน์ถามเพื่อนว่าเฮ้ยอาการนี้เป็นยังไง เพื่อนก็ช่วยอธิบายแล้วก็สั่งยา ทางไลน์
ค่ะ อ๋อ
บอกเฮ้ยยาเนี้ย บางอันต้องเภสัชกรเท่านั้นถึงจะจ่ายยาได้
อ่า
ยาบางอย่างซื้อได้เลยอะไรเงี้ยเราก็เข้าใจ
ค่ะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่พี่แก้วพูดอยู่ตลอดเลยว่าถ้าสิ่งไหนที่เราทำแล้วเราไม่มีความสุขอะเราจะไปหาความสุขของเราซึ่งความสุขของพี่แก้วก็คือเบื้องหลัง
ใช่
แล้วทีเนี้ยหนูอยากจะรู้ว่าวิธีการใช้ชีวิตที่มีความสุขในแบบของพี่แก้วคืออะไรอะคะพี่แก้ว
ใช่ ถ้าถามตอนนี้
อืม
หลังๆนี้10 กว่าปีนี้มาอยู่วัดเยอะได้ทำพระได้ซ่อมพระซ่อมวัดได้เห็นวงวัฏจักรชีวิตได้เห็นการเวียนว่ายตายเกิดได้เห็นว่าบาปกรรมมีจริง แค่ตื่นเช้ามาได้หายใจเฮือกแรกเนี่ย พอแล้ว
อืม
ทุกเช้าที่ตื่นมาแล้ว ได้หายใจแล้วอะ เราจะแสดงว่าเราต้องมีชีวิตต่อไปใช่ไหมก่อนจะหลับก็
อืม
พรุ่งนี้เช้าพอตื่นมาแล้วได้หายใจอีกครั้งนะ
อืม
ความสุขแล้ว เมื่อก่อนไม่คิดเมื่อก่อนความสุขก็การไปเที่ยวได้กินเหล้าได้มีผู้หญิงเยอะๆถูกไหมได้ทำงานได้นู่นได้นี่มีคนรู้จักแต่นี้พอวัยปูนเนี้ยความสุขมัน อยู่ที่ลมหายใจจริง
อืม
ถ้าเราอยู่เนี่ยทุกวันนี้เคยคิดไหม ทำไมเรายังหายใจได้อยู่ มีความสุขนะแล้วอะไรที่ทำให้หายใจได้อะ มันต้องมีอย่างอื่น ได้เจอในสิ่งดีๆเจอเพื่อนดีๆได้ทำในสิ่งที่เรารักนึกออกไหม ได้เจอ คือเราคิดดีไว้ก่อนเนี่ยอย่าไปคิดบวกยิ่งคิดร้ายเนี่ยมันจะทำลายตัวเอง
ค่ะวันนี้นะคะที่เชื่อว่าคุณผู้ชมก็ได้ความรู้นะคะได้รู้เรื่องของพี่แก้วนะคะไปมากพอสมควรเลยแหละนะคะสุดท้ายนี้นะคะที่อยากจะให้พี่แก้วค่ะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมรวมถึงนะคะแฟนๆที่ติดตามผลงานของพี่แก้วอยู่นะคะก็ฝากผลงานนิดนึงแล้วกันค่ะ
ครับก่อนอื่นนะครับต้อง ขอบคุณทุกท่านที่ยัง จำผมได้ไอ้ข้าวฟ่างคนนี้ครับแล้วก็ อยากให้ทุกคนทุกท่าน มีความสุข ความสุขของทุกคนจะไม่เหมือนกันนะครับ หาความสุขตัวเองให้เจอก่อนว่าคุณทำอะไรแล้วมีความสุขอย่างของผมเนี่ยแค่หายใจ ตื่นมาได้หายใจมีความสุขแล้ว ได้เห็นรอยยิ้มได้เห็นความรัก ได้เห็นพระพุทธรูปสวยๆผมมีความสุขแล้ว และ ให้ อย่าเอาอย่างผมผมเป็นคนที่ไม่ดูแลสุขภาพ ผมเป็นคนที่ทำร้ายสุขภาพตัวเองมาเยอะมากนะครับ ช่องทางใดหรือว่าสิ่งใดที่ท่านคิดว่า มันดีกับสุขภาพ เลือกเลยครับ อย่าช้าไม่ใช่ว่า อย่างผมจะบอกว่ามาวัดไหม เราต้องไปวัดแน่นอนทุกคนแต่ผมอยากให้มาวัดแบบเดินมา อย่ามาวัดแบบนอนแล้วก็มัดมือวนรอบเมรุแล้วขึ้นไปตั้งไม่เอา ครับสุขภาพเหมือนกันไปโรงพยาบาลไหม เดินไป อย่าให้รถพยาบาลมารับแล้วก็เข็นเตียงเข้า อันนี้คืออันที่สองคือด่าตัวเองด้วยว่าเมื่อไหร่มันจะทำ <laughs> ถูกไหมดีไหมได้ไหมได้ไหม
อันนี้ เออ
<laughs> ประ
ได้ได้ได้
มาณนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ
เออนะคะแต่ยังไงก็คือเรื่องสุขภาพสำคัญที่สุดนะคะ
ใช่ใช่ใช่
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่แก้วมากเลยนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็เรื่องราวชีวิตพี่แก้วเนี่ยให้ทิปแล้วก็
ยินดี
รวมถึงแฟนๆรายการได้ติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะเวลาของเราก็หมดลงแล้วนะคะฝากติดตามรายการสุขภาพดาวด้วยนะคะว่ารายการของเราจะพาคุณผู้ชมนั้นไปพบกับดาวดวงไหนของวงการบันเทิงฝากติดตามด้วยวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่แก้วมากๆเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยววันนี้พี่แก้วและทิพย์ค่ะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ยินดีครับยินดี สวัสดีครับ